มัทนะพาธา ตำนานรักแห่งดอกกุหลาบ องค์เทพแห่งสรวงสวรรค์กำหนดชะตาชีวิตให้มัทนาผู้เลอโฉมงามเลิศในสรวงสวรรค์ต้องมนต์คำสาป มัทนาจะกลายเป็นคนในวันเพ็ญเท่านั้น จะเป็นคนตลอดไปเมื่อพบรักแท้ และถ้าทุกข์กับความรักเมื่อใดให้กลับมาอ้อนวอนท่านสุเทพ แล้วความรักจะตราตรึงตราบนานเท่านาน
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่า
นางมาแล้วไซร้ แต่ฉันใดจึงไม่พูดจา นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์มนตรา แต่ว่าตูข้าจะแก้บัดนี้ ดูก่อนนะนางมัทนา หากองค์สุเทพทรงเอ่ยถามประการใด ขอให้นางจงตอบไป แม้เข้าใจมิเข้าใจก็ตาม เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถาม ดิฉันก็จะตอบในทันที หากพี่จะกอดวธุและจูมพิตะเจ้าจะว่าไร ข้าบาทจะขัดมิก็มิได้ที่พระองค์จะทรงปอง ว่าแต่จะเต็มหรือดีหรือหากดนุกอดและจูบน้อง เต็มใจมิเต็มดนุก็ต้องปฏิบัติระเบียบดี เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เล่า ที่นางเป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะนางยังงงงวยด้วยฤทธิ์ของมนตรา อันกระหม่อมได้สะกดให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ ไม่นะ เราไม่ขอที่จะได้นางโดยวิธีนี้ เราต้องการนางโดยที่นางยินยอม ด้วยใจที่แท้จริง ฉะนั้นแล้วขอให้ท่านได้โปรดคลายเวทมนต์ด้วยเถิด ช้าก่อนน้องจะไปไหน ได้โปรดให้หม่อมฉันไปเถิด ตัวเรารักเจ้าถึงเพียงนี้แต่เจ้ายังปฏิเสธข้า หากเจ้าไม่รับไมตรีจิตที่ข้ามีต่อเจ้า ข้าก็จะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะไปเกิดเป็นอะไร อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้าณบัดนี้ ขอเป็นซึ่งมาลี รุจิเรขวิไลวรรณ สุดแท้แต่จอมทรวงจะประสิทธิ์ประสาทพัน ขอเพียงให้มีครรภ์ทะระรื่นระรวยหอม
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปลากปล้ำฉันเป็นจำเลยของคุณ นี่หรือพ่อนักบุญ แท้จริงคุณคือคนป่า ไม่ขอคุกเข่าเฝ้างองอน แม้ใจ ขาดร้อนขอตายดีกว่า ไม่ขอ ร้องใครให้กรุณา ไม่ขอเศร้าโศกา หรือบีบน้ำตาอ่อนวอนใครใคร เชิญคุณลงทันบัญชา จนสมอุราจนสาแก่ใจ ไม่มีวันที่ฉันจะร้องไห้ รำไรเพราะฉันไม่ใช่หญิงเจ้าน้ำตา
ก็บุปผาอย่างใดมีที่งามทั้งสีอีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องให้มีหนามไว้ ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ ถ้าโปรดเป็นยอดมาลา เห็นมีแต่ในฟากฟ้า ในแดนคนหา ไม้นี้มิได้แห่งไหน ไม้นี้มีนามฉันใด ไม้เรียกพกากุบชกะสีอรุณแสง ไหนๆจะเป็นดอกไม้ หม่อมฉันพอใจเป็นดอกที่ออกนามมา ด้วยฤทธิ์และอำนาจอันข้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอสาปให้นางมัทนาลงไปจุติณแดนมนุษย์ เป็นไม้ที่มีชื่อว่า ดอกพกากุบชกะ ณ ป่าหิมวันบัดนี้เทอญ
ณ กลางป่าหิมวัน มีสัตว์ป่ามากมาย มีดอกไม้นานาพันธุ์กำลังผลิดอกออกผลงามสะพรั่งเต็มไปหมด แต่ก็ไม่มีดอกไหนงามเท่าดอกกุหลาบได้ มีสีแดงละเลื่องามที่สุดจะหาดอกไม้ใดเปรียบมิได้ และมีลูกศิษย์ของท่านฤาษีกาลทันสี ได้เดินผ่านมาเจอ ก็ตกใจ จึงไปบอกท่านฤาษี แล้วท่านฤาษีก็ได้นำดอกกุหลาบไปปลูกไว้หน้าอาสม ณ วันหนึ่ง ท่านท้าวชัยเสนได้ออกมาประพาสป่า และได้มาพักที่อาสมของท่านฤาษีกาลทันสี แล้วได้พบรักนางมัทนา ทั้งสองก็อภิเษกสมรสกัน
โนนแน่นกเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
โทโกงคอทำเสียงหวานช่างน่าสงสารนกระไรใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มิเห็นใจเมตตา
นกมันรักกันรักมันก็มีแต่จ้าจ้าไม่มีมารยาเสมือนรอยลิ้นคนรำ
ดวงใจเอ่ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำไม่ต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
แจ้วแจ้วเรื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ปากกับใจตรงกัน
แน่ครับ
มัทนาน้องรักจริงของพี่ ตั้งแต่เราได้อภิเษกกันมา พี่นี้ก็มีความสุขนะ เหมือนกับพี่ได้ขึ้นสู่สวรรค์
จะหาสุขใดเปรียบ ไม่มีแล้วเพคะ
ถวายบังคมเพคะ ได้ยินว่าพระองค์กลับมาจากประพาสป่าแล้ว แต่เหตุใดจึงมิเสด็จตำหนักของหม่อมฉัน หรือว่ามีคนรั้งไว้มิให้เสด็จได้ ปล่อยให้หม่อมฉันนั่งรออยู่ที่ตำหนัก รอพระองค์ไปสิเพคะ
อันหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์อยากจะเสด็จ หม่อมฉันก็มิได้ขัดพระทัย
ข้ารู้ที่พระองค์ทรงโปรดเจ้าก็เพราะว่าเจ้ามิเคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวก็คงมิรักได้นาน ต้องช่างประจบประแจงสิ
อย่านะจันทีว่าจะเธอน่ะเกินไป มามะมัทนา เราไปกันดีกว่า อยู่อีกทำไม ขืนอยู่ฟังไป ก็เถียงกันไป ยืดยาวหาแก่นสารไม่ได้
ช้าก่อน พระรักหม่อมฉันไม่คิดเลยว่าท่านจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจึงล้นไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผันไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะขัดทอดทิ้งไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม คนจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ไม่เสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม
ท่านพี่ ท่านทำไมถึงทำกับข้าได้เพียงนี้ น้องเสียใจนะไหมคะ อีโสพินีดี ตะประจบสำออยผัว แน่มึงน่ะเงาหัว บ่ไม่มีแล้วรู้ไหม พี่กูจะใช้คน จอระยังชนกนาฏและทูลคดีกาศหรือว่าได้
ฉะนั้นเราจะกลับตำหนักกันดีกว่าเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดีๆถวายเพคะ
นั่นนางข้อมาลาลีอัปลักษณ์เจ้ามีธุระอันใดเล่า หรือว่าเกิดเหตุอันใดแก่จันทีธิดาอันเป็นที่รักของข้า
พระราชธิดาให้หม่อมฉันนำพระราชสาระสำคัญมาถวายเพคะ
ถวายบังคมเสด็จพ่ออันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของลูก หม่อมฉันมีเรื่องจะให้เสด็จพ่อช่วย บัดนี้ท้าวไชยเสนได้มีพระชายาใหม่ ซึ่งสร้างความคับแค้นใจให้กับลูกมาก หากเสด็จพ่อกรุณาได้โปรดยกทัพมาล้อมกรุงหัสตินาปุระ เพื่อทำการแก้แค้นให้หม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันขอกราบขอบพระทัยเสด็จพ่อล่วงหน้านะเพคะ
ไม่ได้การละเราจะต้องทำการแก้แค้นให้ลูกรักของเรา ทหารจะทัพเตรียมล้อมหัตตินาปุระ
ข้าไม่นึกเลยว่าจันทีจะแค้นเคืองข้าถึงเพียงนี้ ถึงกับให้บิดายกทัพมาตีเมืองของเรา ยิ่งตอนนี้มัทนายังยิ่งไม่สบายอยู่
สุภางเจ้าไปอะค่ะ
พะยะค่ะ
ตามที่ได้ยินมาหม่อมฉันได้ข่าวว่าองค์พระสวามีจะเสด็จกลับมาถึงพระนครในคืนนี้เพคะ
แล้วข่าวการสงครามเล่าเป็นอย่างไรบ้าง
ฝ่ายสมเด็จพระบิดาก็ยังคงยกทัพเข้าตีทัพของพระสวามีอยู่เรื่อยๆ แต่ทัพของพระสวามีก็ยังคงรับมือได้อยู่เพคะ
บัดนี้มีผู้ชายตรงมาที่อุทยานนี้แล้วเพคะ เห็นทีจะเป็นองค์เหนือหัวไชยเสนนี่แล้วเพคะ เร็วเถิดท่านพระอาจารย์ ท่านจงเริ่มพิธีดังที่นัดกันไว้ พระมเหสีหลบก่อนดีกว่าเพคะ
นันทีนี่ใครกันวะมานั่งอยู่ที่นี่
แกมาจากไหน ไม่รู้หรือนี่เป็นที่สวนหลวง
เจ้าประคุณได้โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิด พระชายามัทนารับสั่งให้ข้ามาที่นี่ จริงหรือวะ นันทิวัฒนะลองค้นกระเป๋ามันดูดีว่าในนั้นมีอะไรบ้าง
พบรูปปั้นคนสามรูป รูปหนึ่งมีหนามแหลมปักอยู่ อีกสองรูปมัดติดกัน
แล้วเจ้าจะทำพิธีอันใดเล่า พระนางวัฒนาใช้ข้ามาที่นี่เพื่อทำเสน่ห์แก่พระนางและสุภางทหารเอกของท่าน และคิดจะปองร้ายพระองค์พระเจ้าค่ะ เฮ้ย จริงหรือเจ้าพามเท่า
ฉันใดเจ้าถึงได้มุสาเช่นนี้ ผู้ใดสั่งเจ้ามารึ ข้ารับใช้องค์เหนือหัวด้วยความจงรักภักดี อีกอย่างพระนางมัณฑนาทรงรักพระสวามียิ่ง เหตุใดเจ้าจึงใส่ความเช่นนี้
อุเมสุพาง ตัวมึงนี่ช่างเจรจาสาไถยิ่งนัก ยิ่งพูดยิ่งนัว เข้าตัวล่ำไป มึงจักอยู่ใหญ่หนักปัตตภีเหวยนันชิวทะ จับสุพางมัดเอาไปทันที แล้วฆ่ามันให้บรรลัยคืนนี้ คนคดอับปีมิควรอยู่นาน จงเอามัทนาโฉมตู ไปพร้อมกับชู้ของนางโฉมฉายฆ่าเสียด้วยไซจะได้สมหมาย พร้อมๆกันตายไปเคียงคู่กัน
แล้วตะพามเท่านี้ล่ะพระเจ้าค่ะ
มันมีความผิดมากนัก จับมันแห่รอบเมืองประจานแล้วเนรเทศไป
พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทราบมาว่าเกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้น แหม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  มันน่าเจ็บใจนางมัทนานัก เสด็จพี่อุตส่าห์รักยังคิดทรยศได้ ไหนจะเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉันทูลเสด็จพ่อเรื่องที่เข้าใจผิด แล้วให้ยกทัพกลับไปนะเพคะ
เก่งดีนักนะแม่จันที มีอุบายที่จะห้ามทัพได้ แต่จะให้ข้ายอมรับไม่ได้ดอก คอยดูเถิด ข้าจะบั่นพระเศียรมนคตราชามาฝากเจ้าให้ได้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ท้าววิทูรมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป
มันคงมีเรื่องสำคัญจริงๆ ให้มันเข้ามาเถิด เจ้ามีเรื่องอันใดหรือถึงรีบร้อนอยากจะพบข้า หม่อมฉันมีเรื่องจะสารภาพพระเจ้าค่ะ แท้จริงแล้ว พระนางวัฒนาไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย หม่อมฉันถูกพระนางจันทีและนางค่อมอัปลักษณ์บังคับขู่เข็นให้ทำพิธีใส่ร้ายพระนาง ว่าเป็นชู้กับสุภางพระเจ้าค่ะ โธ่จริงหรือนี่ เรานี่ช่างโง่เขลาเสียจริง มารู้ความจริงตอนที่ไร้ประโยชน์เสียแล้ว เราได้สั่งฆ่าทั้งสองคนไปแล้ว เราอยากตายเสียเกิน
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันหาได้ประหารสองคนนั้นไม่ สุภางค์ขออาสา ออกรบจนสิ้นชีวิตในสนามรบ ส่วนพระนางมัทนาหม่อมฉันได้ปล่อยนางกลับสู่หิมวันพระเจ้าค่ะ
ดีจริง ฉะนั้นเราไปตามมัทนากลับมาอยู่กับเราเถิด
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้ความรักของข้าได้สร้างความเสียใจให้กับข้าอย่างยิ่ง ข้าจึงอยากจะขอวิงวอนให้ช่วยข้าด้วยเถิด
ไม่ถามว่าใครทำเจ็บแต่จะเย็บหัวใจให้ใหม่ไม่ต้องพูดอะไร มันผ่านไปแล้วช่างมัน กลับมาแล้วก็เริ่มกันใหม่ เธอเก่าของใครไม่ของฉันคนไหนไม่ต้องการแต่คนนี้ยืนยันจะรักเธอ ตั้งแต่วันนี้ไป จะไม่ทิ้งให้เธอเหงา ให้เธอต้องเศร้าใจ แค่เธอสัญญากับฉันจะไม่ทิ้งกันไปไหน คำเดียวก็เท่านั้น จะไม่ถามว่าใครทำเจ็บแต่จะเย็บหัวใจให้ใหม่ไม่ต้องพูดอะไร มันผ่านไปแล้วช่างมัน กลับมาแล้วก็เริ่มกันใหม่ เธอเก่าของใครไม่ของฉันคนไหนไม่ต้องการแต่คนนี้ยืนยันจะรักเธอ ใครไม่รักไม่ห่วงใย หนึ่งคนนี้ทั้งใจ จะให้เธอ
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้าแล้ว มีใจสงสารยิ่งนัก ถ้าเจ้ารับรักข้า ข้าจะนำเจ้ากลับไปอยู่ณสวงสวรรค์ด้วยกัน เจ้าเห็นดีหรือไม่
หม่อมฉันมีความรักที่มั่นคงนัก มิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอบพระทัยพระองค์อย่างยิ่ง สำหรับไมตรีจิตที่กรุณาประทานให้ แต่หม่อมฉันคงจะรับไว้มิได้
มัทนาเจ้านี่แปลกนัก เราชวนไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยกัน ทำไมเจ้าไม่ไป ผัวทิ้งก็ยังห่วงอยู่ได้ ในเมื่อเจ้ายังโอหัง ไม่รับไมตรีจากข้า อย่าช้ำใจอยู่ อย่างนี้ข้าก็ให้เจ้าสมปรารถนา เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบ รอความรักของเจ้าอย่างนี้นิรันดร์เถิด